ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้เดินทางมาบ้านพ่อหยึงครับ มีข่าวด่วนเนาะครับเนาะข่าวด่วน มีคนนี่มาถามซื้อควายของพ่อหยึงครับ มีนายฮ้อยนะครับนายฮ้อยมาถามซื้อควาย กับพ่อหยึงพ่อหยึงผัดบ่ขายให้ครับ บาดนี้ผัดเอายามาเบื่อ ควายของพ่อหยึงตายสองตัวแม่บักใหญ่ครับท่านผู้ชมเนาะ แม่บักใหญ่หนึ่งว่าซั่นโอ้แต่เสียดายเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ มาถามซื้อแล้วบ่ขายให้ครับ บาดนี้พ่อหยึงเพิ่นก็ฝันเห็น ควายที่ตายไปน่ะมาส้นเสาเฮือน มาส้นเสาเฮือน แล้วก็แปลเป็นเลขก็ได้เลขสองตัวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะมาฟังเรื่องเล่าวกับคุณพ่อหยึงครับเพิ่นก็นั่งท่าบ่าวแอมอยู่ ใต้ตารางแค่บ้านพ่อหยึงนี่แหละครับ ไปรับชมกันเลยครับพ่อหยึงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณพ่อยังสวัสดีค่ะ
โอ้เว้าสู่บ่าวแอมเราตรงกับ FC ฟังหน่อยคุณพ่อเป็นจังไดเรื่องเล่าวมันก็
โอ้ยเรื่องเล่าวมันก็ อันนี้ล่ะควายล่ะเขามาเบื่อยาควายนะ
เขามาเมื่อยาคุ้ย
แม่น
โอ้ยคือสร้างว่าแต่คุณพ่อ
เขามาถามซื้อน่ะบ่ขายให้เขานะเขาก็มาเบื่อ
เขามาถามซื้อ
บ่ขายให้เขานะเขาก็เลยมาเบื่อนะ
อืม เขามาถามซื้อคุ้ยพ่อหยึง
มันบ่ขายให้เขาเขาก็มาเบื่อเบื่อทิ่มนะ
เบื่อตายเลย
เบื่อตายเลยเนาะ
ตัวนี้เรื่องจริงบ่คุณพ่อ
เรื่องจริง
เรื่องจริงเลยบ่ได้ฝัน
บ่ได้ผันเรื่องจริงเลย
โอ้โอ้เรื่องจริงครับเรื่องจริง เขามาเบื่อตายจักตัวล่ะคุณพ่อ
ตายสองตัว
เบื่อตายสองตัวบักใหญ่เลยบ่
ใหญ่แล้วควายใหญ่
โอ้ยคือสร้างเฮ็ดบาปพ่อหญิงแท้เด้เนาะ
เพิ่นถามซื้อบ่ขายเพิ่นที่ละเพิ่นเครียดเพิ่น
เพิ่นเครียดเพิ่น
เครียดเด้อมันจะมาเบื่อ
โอ้ น้ำลายฟูมปากเลยบ่
อุ้มปากแล้วมันก็คือคนถือยาถือหยังนั่นล่ะ
อืมครับ
มันก็ดิ้นตายดิ้นหยังนะ
ดิ้นดาวๆเลย
ดิ้นซักตายคือคนถือยาถือหยังนั่นล่ะ
คนทางไหนล่ะมาหาเบื่อคุณพ่อ
อ๋อมันก็บ่ฮู้คนกันฮู้คนมันก็จับได้นั่นเนี่ย
แต่มันก็มาถามซื่อซื่อๆบ่
มันถามซื่อมัน นำมาคนหลายคนเนาะมาถาม
อืมครับ
มันจังว่าบ้านไหนต่อบ้านไหนมาหาซื้องัวซื้อควายนะ
โอ้ยบาปใหญ่เด้แนวนี่
มันก็มาหาผู้นั้นเขามาผู้นี้เขามาเรื่อยๆนะ
โอ้ยคือมา
ควายเพิ่นคอกควายเพิ่นอยู่หน้า
อืม ครับ
เอาไว้หน้าคนก็นอนอยู่เรือนมัน
ครับ คนเขานอนอยู่ในเรือนพี่
นอนอยู่บ้าน
โอ้ย
คนก็บ่ได้พุ่นยามมื้อเช้ายังออกไปยังเห็นควายตาย
บ่
ออกไปหน้ายังไปเห็นควายตาย้
โอ ยแต่ทั้งหมดมีจักตัวล่ะอันควายนั่น
เห็น ควายมันมีอยู่สามตัว
ควายสามตัวตายสอง
ตายสองตายแต่ตัวใหญ่มันตัวน้อยมันยัง
โอ้ โอ้ยเหลือแต่ป่องๆที่ซั่น <laughs> โอ้แสดงความเสียใจกับพ่อหญิงเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
เหลือแต่ตัวน้อย พอเบื่อแต่ตัวใหญ่มันนะ
โอ้ย สร้างเป็นแท้เนาะคือมาเฮ็ด
ควายราคา
กันได้ลงคอแท้
ตัวละ 3-4 หมื่นหมดแล้ว
โอ้ยครับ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  สองตัวก็สิตกเข้าเกือบแสนพู้นแหล้วเนาะคุณพ่อเนาะ
เป็นแสนหมดแล้ว
คือคู่มื้อนี้ราคาควายก็แพงเนาะครับเนาะ
ตัวละ 40,000 50,000
อืม
งัวควายคือกันแพงหมดซุมื้อ
ครับ จั่งใดอีกคุณพ่อบัดนี้
มานี่ก็พันมานี่
ครับ
พันแล้วมาส้นเฮือนมัน
ควายนั่นน่ะ
พันมันตายไปแล้วพันมันนอนพันมันก็มันมาส้นเฮือนมัน
มาชนเรือนพ่อนี่
มาส้นเฮือนเจ้าของนี่ละ
ครับครับฮ้วยสร้างว่าแต่บัดนี้
<laughs> เนี่ยมาส้นเฮือนเนาะ
โอ้ครับ
มาส้นเฮือนอ้อมมาส้นตึงต่างต่างห้วย ว่ามันตายไปแล้วมันคงมาส้นเฮือนได้วะ
อืม ครับมันสิก็สิมีจิตวิญญาณมาหาพ่อหยึง
มี งานอยู่ดอก
คิดฮอดพ่อหยึงตินี่เนาะ
งานอยู่มันคือฮอดเจ้าของมันแหละเนาะ
มันก็สิมาบอกพ่อหยึงว่าโอ๊ย ไปแล้วเด้อสิว่าซั่นแหละเนาะ
สิแม่นคือคนนั่นล่ะ
อืมครับครับ
ตายแล้วมันก็สิว่าไปนั่นคันแม่นคนนะ
สิมาบอกเนาะ
มาบอกมาบอกเจ้าของนะ
ครับครับครับ
มันก็เลยบ่ได้อันนี้กินดอกเอาไปฝังถิ่ม
ครับผม
เขาถามซื้อเสียบ่ขาย
ครับ
เหลือตนมันเลยฝังเลย
ครับผมโอ้สาธุสาธุ ครับจั่งใดอีกบัดนี้คุณพ่อ
มันก็ พันว่าอันนี้ก็เลยเอาไปฝังถิ่ม ขุดลงยางเลิกแล้วจ้างคนขุดหลุมลง
อืมครับครับครับ
จ้างเขาขุดขุมฝังเลยนะ
อืม
มันสิไปลากเอาบ่ลากกับบ่ฮู้น้ำมันแหละ
ก็แล้วแต่
เนี่ยฝังถิ่มไว้แล้ว
<laughs> ครับครับครับ
ฝังไว้ในไฮ่นาพุ่นละ
อืม
ในปลายนาพุ่นนะ
ครับครับครับ อื
ก็เลยอันนี้
มครับผมท่านผู้ชมเนาะ เป็นแนวใดแล้วเราก็ดี นะครับ เป็นเลขตัวใดล่ะคุณพ่อบัดนี้
เลขนี่ พอว่าบ่40กับ41นี่อยู่นำกันนี่ล่ะ
เป็นจั่งใดคือว่าแนวนั้นครับ
มันนั่นกล้วยตายมันก็ต้อง40 41ล่ะ เลขงวดนี่มันไปบ่รอดดอก
ไปบ่รอดหรอกวะ
40 41นะมันบ่ มันสิมาในนามนี่ล่ะ
FC บ่าวแอมเลาะทุ่งกับ FC พ่อหญิงนี่ก็เจ็บคิงหลายงวดแล้วเด้อครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ
อย่างยิ่งแล้ว
เพิ่นก็โอ้ฝันว่างัวมาชนเรือนบ้านเลขที่เท่าใดคุณพ่อบ้านเลขที่เท่าใด
อย่างยิ่งหลายงวดแล้ว ที่57
บ้านเลขที่57ครับโอ้ขอโทษขออภัยอันควายบ่แม่นงัวครับอันควายเนาะครับเนาะ
โอ้ย
บ้านเลขที่ 57ผมวันมาชนเสาเรือนนี่
แม่น
อาจสิเป็นบ้านเลขที่ก็ได้เด้อครับคุณพ่อ
อ๋อ
5775กลับกันเนาะ
แม่น
57หมู่1เนาะ โอ้ครับครับอัน
แต่มันก็บ่เรียกมันก็ว่า40 41ล่ะนี่
เอาแปลมาแต่จั่งใดคุณพ่อ
แปใส่เอาเรื่อยเนี่ย
แนวใดแปลให้ฟังหน่อยครับ
กล้วยตายกล้วยก็4 ตายก็0
ควาย ควายสี่
ตายก็ศูนย์
เป็นจังไดเป็นไดจังว่าสี่ครับควาย
โอ้ยมันมีสี่ขาเด้ก็แปลว่าสี่
โอ้สี่ขา
<laughs>
ควายสี่ขาสองตัวสิบนแปดขาบ่คุณพ่อ
บ่ แปลใส่จังซั่นล่ะเพราะมันสิอยู่วางหันนะ
40ตายกับศูนย์เนาะ
ตายก็ศูนย์
อืม40กับอิหยังเกาะ
กับ41นี่ล่ะ
41นี่มาแต่จังไดอีกบาดนี่ครับ
อ๋อมันก็สิศูนย์กับหนึ่งมันก็แทนกันได้เด้
โอ้ครับครับควายตัวหนึ่งเนาะ
<laughs> แม่น
ควายสองตัว
สองก็มันคืองวดมื้อหนึงมัน
สองสี่มันออกแล้วเนาะ
ก็ออกไปแล้วหรือมันสิมา24ก็บ่ฮู้นำมันแหละ
อืมมาครับเนาะ พอยังมัก40กับ41
ไปอ่ะ แม่นนะ
41หรือ14ก่อน
41
41เนาะ
คำแม่นพันบางงวดก่อนก็เข้าเป้าแล้ว42
บ่
<laughs>
แนวไหนล่ะคุณพ่อ
บ่มันผันมาผันน้ำข้นนี่นะมัน
โอ้มาฟันน้ำก้น
ก็เลยออกไปแล้ว 42 มันก็ว่า 40 แล้ว
อื ม พลาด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 เจ็บคิงหลายเติบ
<laughs>
เนาะครับเนาะ
อืม
พอหญิงเป็นว่า
อืม
ควายถูกเบื่อตายเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพิ่นโทรไปเว้าว่า ไปเว้าให้บ่าวแอมเราทงฟังครับ บ่าวแอมเราทงก็เลยมา หาพ่อหญิงเนาะครับเนาะ มาเว้าสู่ FC ฟังครับท่านผู้ชมเนาะ ก็ขอแสดงความเสียใจกับคุณพ่อหญิงครับ มาจังให้คักแท้มาเบื่อ
อ๋อ
งัวควายตายนี่โอ้ย
คนก็นอนอยู่บ้าน
บาปหนาสาหัสคักเนาะ ใจดำเนาะคุณพ่อเนาะ
คนก็นอนอยู่บ้านเด้ล่ะ
ใจดำคักว่ะโอ้ย
หน้า ก็อยู่ไปหน้าคนก็มัน
ครับอืม
ป่วยก็เด้ บอกใครเดี๋ยวออกไปนะ
ครับครับครับ
ออกไปแต่ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงเอาเข้าคอก
อืมครับครับโอ้
เอามาบ้าน
ทางมันคุณพ่อ บ่ตายเฮาหาได้ใหม่เนาะคุณพ่อเนาะ
ตายไปแล้วเฮ็ดจั่งใดก็แล้วไปตัว
อืม บ่ตายเฮาก็หามาเลี้ยงใหม่ได้ครับ
พอมันบ่ฮู้คนเด้
อืม เออครับบ่ฮู้คน
บ่ฮู้คนสิไปจับผู้ใดได้
เออบัดถ้าอันที่ขโมยเพิ่นเบิ่งคลิปนี่ก็ โอ้ยเนาะ <laughs> ฝากไปถึงเพิ่นนำเนาะครับ FC เนาะ มาหาเฮ็ดตัวทีบกับพ่อหยังเด้อเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะสิโตนเล่าแน่ครับ เลขของคุณพ่อก็41ครับ41กับ40เนาะคุณพ่อเนาะงวดนี้เนาะ
แม่นแม่น
งวดวันที่2พฤษภาคม
16
โอ้ 16ครับขอโทษขออภัยวันที่16พฤษภาคมครับพศ2565กับบ้านเลขที่57เนาะ
16 แม่น
บ้านเลขที่5775ก็กลับ ต้องกลับหน้ากลับหลังกันเล่นเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ นี่แหละครับ มีหยังอีกเพิ่มเติมคุณพ่อหยัง
โอ้ยก็มันก็ เลขก็มันก็ บ่ถือมาสองสามงวดนะมันบ่เข้า
มันบ่เข้าเนาะคุณพ่อเนาะ
จังสิว่าจัง <laughs>
บ่เข้าก็เออก็บ่เป็นหยังคุณพ่อเนาะ
มันสิเข้างวดนี้แหละคือ
มันก็มีผิดพลาด สิเข้างวดนี้บ่
แม่น
<laughs> สาธุสาธุให้มันเข้างวดนี้เนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ
อันว่า 40 41นี่ล่ะ
ครับโอ้ ก็ขอบคุณขอบคุณพ่อหญิงได้หลายครับโอ้เราก็ แห่งอยู่คนเดียวเนาะครับเนาะคนโสดพ่อหญิงครับคนโสดครับ คนโสดเนาะครับเนาะ ครับขอบพระคุณคุณพ่อหญิงได้หลายครับสวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงกับสิจดตัวเลขของคุณพ่อหญิง ควายมาส้นเฮือนเนาะครับเนาะท่านผู้ชมสองตัวมันมาสองตัวที่ว่าคุณพ่อ
สองตัว
โอ้มาสองตัวครับ ครับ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  ครับผมท่านผู้ชมจะเคารพนี่เด้อครับ ตัวเลขของพ่อหญิงครับ พ่อหญิงพ่อหญิงเนาะครับเนาะ ควายถือเบื่อตายน้ำลายฟูมปากมาส้นเฮือนครับมาส้นเสาเฮือนครับ บ้านเลขที่ก็57ครับบ้านเลขที่57ครับ เพิ่นแปลจาก ควายตายเนาะครับเนาะเพิ่นควายสี่ขาเพิ่นก็ว่า40ครับ4041เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ กลับหน้ากลับหลังกันเล่นครับคันถามมักเลขพ่อหยังกะ ลองสื่อลองเบิ่งครับงวดวันที่16พฤษภาคมพศ2565ครับท่านผู้ชมเนาะ ให้มีโชคมีลาภกับพ่อหยังเด้อครับงวดนี้เนาะครับเนาะ นี่แหละครับโอ้เนาะครับท่านผู้ชม แสดงความเสียใจกับคุณพ่อหยังครับ สร้างมาเบื่องัวควายกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ นี่แหละครับท่านผู้ชมบ้านเลขที่57 4041ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเด้อครับท่านผู้ชม ให้มีโชคมีลาภร่ำรวยเงินทองครับสวัสดีครับ เฮงเฮงรวยรวยครับ